นะคะฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นฝั่งสีดำนะคะฝั่งขวาเป็นฝั่งสีส้มนะคะ
สวัสดีครับ มาเจอกับผมวันที่วันแสงสีทองอีกแล้วนะครับ
ฝั่งซ้าย เขาเรียกว่า active income นะคะภาษาบ้านเราก็คือฝั่ง
วันที่เจ็ดเนาะวันนี้ผมจะมาสอน
ธุรกิจนั่นเองนะคะทุกคนงานฝั่งนี้นะคะเป็นงาน
อ่าแอปตัวเนี้ยแล้วผม
เราเนี่ย
จะมาลองสอนดูว่า
ขาย รายได้นะคะทุกคนเนาะอย่างยกตัวอย่างเลยเราเป็นลูกจ้างพนักงานประจำนะคะดาวเป็น
แอปตัดต่อคลิปวิดีโออะไรเรื่องเนี้ยมันได้ไหม คือผมมีแอปอยู่อันนึงนะฮะ
นะคะ นะคะเนาะดาวเป็นลูกจ้างเรา
อันแรกก็ผมจะใช้ตรงนี้
แม่กันพูดให้ฟังนะคะว่าการที่เราเป็นลูกจ้าง
ได้ไหม มันเหมือนกันไหมที่
ประจำค่ะ เรา
แอปที่วันก่อนก็
วันไหนที่เราหยุดยาวหยุดยาวป่วยกลับไปบ้านค่ะพ่อแม่วันนั้นเขาไม่จ่ายเงินเดือนเราจะกลับสองสามวันเขาก็ไม่จ่ายดาว
ผมก็มีแล้วแอปมันเมื่อวานที่ผมมาลงอยู่เมื่อวันที่หกนะฮะ อันนี้ก็อาจจะไม่วันที่เจ็ด
ดาวเหมือนกันเนาะเป็นแม่บ้านกลับบ้านไปเขาก็ไม่จ่ายลาวันหนึ่งเขาก็ไม่จ่ายค่ะวันหยุดก็ไม่มีนะคะ
ต้องใส่เข้าไปนะฮะ ถ้าชอบคนสวยคนไม่สวยก็
หรือจะว่า จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเราไม่อยากจะเป็นลูกน้องใครแล้วนะคะเนาะเราอยากเป็น
แล้วก็เลือกรูนะฮะ
เจ้าของธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ
ถ้าต้องการอะไรก็
ก็มีค่ะผันตัวเองค่ะมาตั้งร้านร้านหนึ่งนะคะ
แล้วก็ เด็ดเข้าไป
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหรือร้านอ่า
นี่นะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวหรือร้านลูกชิ้นส้มตำอะไรก็แล้วแต่นะคะวันไหนที่เราขายนะคะทุกคน
คือผมก็เป็นคนไทยใหญ่คนหนึ่งนะฮะ อ่าแต่ผมพูดภาษาไทยนี่มันอาจจะไม่เหมือนเจ้าของภาษาก็ได้นะ
ขายได้ทุกวันทุกวันเลยนะคะทุกคนจะเห็นนะคะแม่ค้าเขาขายดีมากๆแต่วันไหน
อ่าก็ฟังให้ดีๆด้วยนะครับ
อ่าลูกเพจจะเห็นไหมคะพอโควิดมาก็ขายไม่ได้ แล้วก็ฝนตกไม่มีใครเดินตลาดนะคะ วันนั้นนะคะรายได้เราก็หดหายแต่ว่ารายจ่ายค่ะมีทุกวันทุกวันเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ
จะใส่ไปสักเท่าไหร่นะกี่รูปแบบวะเนี่ย เดี๋ยว
งานฝั่งนี้นะคะเราต้องใช้แรงใช้พลังงานเท่านั้นถึงจะมีรายได้งานฝั่งนี้เราห้ามหยุดห้ามฝนห้ามลาห้ามตายเลยนะคะทุกคนเนาะแล้วก็
ให้เลือกผม หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกมีหกรูป เย็ดเข้าไปนะฮะ
อีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคนเนาะก็จะเป็นงานฝั่งสีส้มนะคะ เป็นงานที่ใช้ระบบในการทำงานนะคะ ฝั่งนี้เนาะใช้ระบบในการทำงานนะคะอย่างเช่น
จริงๆแล้วมันก็ไม่มีไม่มีอะไรมากกับเหมือนกับของเล่นๆของอะไรแบบนี้คือ
เซเว่นนะคะเราอยู่ที่เซเว่นสักสาขาหนึ่งแล้วก็ลงทุน อ่า
คือทุกคนอ่ะมันจะมันอยากทำเป็นแต่
ห้าล้านนะคะทุกคน เจ้าของเขาเนี่ยสร้างระบบเสร็จแล้วนะคะเขาจ้างพนักงานเนาะ
มันอยากทำแต่มันทำไม่เป็นไง ผมก็เลยเอามาสอนให้เพื่อนๆได้
เวลาเราเดินเข้าไปเซเว่นเราเจ้าของไหมเราไม่เคยเห็นนะคะ เราเคยเห็นแต่พนักงานเขายืนรอต้อนรับเราอยู่เนาะยืนรอต้อนรับเราแล้วก็ยืนสวัสดีเราอยู่นะคะ
ดับสวมกันแบบนี้นะ ถ้าไม่เอาก็เราก็ออกแบบนี้เลยนะฮะ
ทุกคนเนาะแล้วก็เนี่ยค่ะ เจ้าของเขาเนี่ยไปอยู่บนโลกไหนเราก็ไม่รู้นะคะทุกคนโดยที่
ถ้าเราเอาก็เออมันจะเป็นสีเขียวศูนย์อยู่ข้างหน้า
เงินเนี่ยหลั่งไหลเข้าหากระเป๋าเขาทุกวันทุกวันเลยนะคะทุกคนเนาะ
เลขหนึ่งอยู่ตรงท้ายนะฮะ
หรือจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะคือนักลงทุนนะคะ
ถ้าไม่เอาก็เออคลิปที่ไม่เอาแล้วก็
นักลงทุนเนี่ย
เอาคลิปอย่างอื่นมาแทนเนาะ
คือต้องไปสร้างนะคะเนาะสร้างคอนโดสร้างตึกนะคะสร้างอพาร์ตเมนต์หลายร้อยห้องพันห้องเลยนะคะ
ถ้าไม่เอาก็ ค้นหาเรื่อยๆนะฮะรูปที่เราต้องการแล้วที่เราชอบ
เขาสร้างระบบเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเขาจ้างพนักงานนะคะเวลาเราไปเดินไปเช่าของเขาไปนอนของเขาเนี่ยเราเคยเห็น
ค้นหาไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าเราค้นหาไปเนาะ
เจ้าของเขาไหมคะ เราไม่เคยใช่ไหมคะ เพราะว่าเจ้าของเขาเนี่ย
คนรู้จักกันทั้งนั้นนะแถวๆนี้นะฮะ
มีเงินเยอะนะคะ สร้างระบบเสร็จแล้ว
อืมก็คือ
จ้างพนักงานเสร็จแล้วเขาจะไปอยู่บนโลกไหนนี้เราก็ไม่รู้เขาจะไปเที่ยวรอบโลกเราก็ไม่เคยเห็นหน้าตาเขานะคะ
ทำทำให้มันสนุกสนานนะนะเออเราชอบอะไรก็เราก็เขียนลงไปแล้วก็
เนาะเนี่ยค่ะเขาสร้างเสร็จแล้วเขายังส่งต่อมรดกให้ลูกให้หลานเขาได้ด้วยนะคะซึ่งงานฝั่งนี้นะคะ
คือ อันนี้คือแบบเป็นธรรมดาเนาะ
ตัววิทยากรเองไม่มีเงินเยอะๆที่ไปลงทุนหลายๆคนอาจจะว่าทำได้นะคะแต่ตัววิทยากรเองไม่มี
แบบเป็นธรรมดาไปก่อนนะฮะ อ่าพอเอาแค่นี้ก่อนนะ จะลองดูสักภาพหนึ่งเนาะ
ไม่มีเงินทำนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ ทุกๆคนที่อยู่ในห้องไลน์นะคะในห้องนี้นะคะ
เนี่ย
ได้เจออีกงานแบบหนึ่งนะคะ ที่จัดอยู่ในฝั่งขวาเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ให้เลือกแบบนี้
คือเป็นงานเดียวนะคะ ที่ลงทุนต่ำนะ คะแต่ไม่มีความเสี่ยงนะคะทุกคนแล้วก็จะจ่ายผลตอบแทนให้เราเสมอนั่นก็คือธุรกิจเครือข่ายนะคะ
มีเท่าไหร่ก็มันก็มีแปดรูปใช่ไหม มีแปดรูปอยู่นะฮะ
คำว่าธุรกิจเครือข่ายนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งกดออกนะคะทุกคนอาจจะตกใจคำว่าเครือข่ายนะคะเพราะว่า
แต่รูปเนี่ยผมยังไม่เคยลองแต่งมาก่อนนะฮะ
วันนี้นะคะที่จะมาแนะนำให้ทุกคนฟังก็คือธุรกิจเครือข่ายมันเป็นแบบแนวใหม่นะคะ
แต่ก็
ก่อนที่จะไปฟังแนวใหม่เรา
เอาใหญ่ได้นะ
อ่าแนวเก่าๆกันก่อนนะคะ วันนี้ค่ะญาติเรานะคะ
มันคือมันขยายใหญ่
เขาไปซื้อของที่ไหนคะเขาไปซื้อของใช้ที่ไหนเขาก็ไปซื้อตามห้างตามเซเว่นบิ๊กซีโลตัสถูกไหมคะ
เราอยากจะเขียนหนังสือ
คำถามเขาเคยได้การันตีกันมาไหมคะไม่เคยใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
ก็ได้นะฮะ ถ้าชอบ เรา ถนัด
เขาให้เราเป็นแค่ลูกค้าใช่ไหมคะแต่วันนี้
อันไหนก็เราก็ใส่อันนั้นนะ
เราและญาติเราและคนที่เรารู้จักนะคะก็เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อค่ะ
เราไม่บังคับกันไม่ว่ากันเนาะ
มาซื้อสินค้าที่เราจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นสบู่น้ำยาซักผ้าน้ำยายาสีฟันนะคะน้ำยาล้างจานนะคะ โดยที่มันซื้อของห้างที่ชื่อว่าซัสซินมอนะคะซัสซินมอเนี่ยเขาจะให้เราเป็นหุ้นส่วนด้วยนะคะแล้วก็รับ
อ่าเสียงมันก็มีอยู่นะฮะ
ส่วนแบ่งนะคะเขาจะให้เราเนี่ย
นี่เลยนะ
แบ่งแชร์ส่วนแบ่งให้กับเราคล้ายๆรูปแบบสหกรณ์ขนาดใหญ่เลยนะคะ โดยที่เราเนี่ยมาเป็นหุ้นส่วน
น่าสนใจอยู่นะฮะคือว่า
กับห้างสรรพสินค้าที่ชื่อว่าซัสซินมอแบบนี้ทุกคนว่าน่าสนใจไหมคะน่าสนใจมากๆเลยแล้วทุกคนสงสัยไหมคะว่าซัสซินมอค่ะจะแบบไหนเราสงสัยใช่ไหมคะตอนแรกๆดาวก็สงสัยเหมือนกันเนาะโดยปกติแล้วเนี่ย
แต่งแบบนี้มันก็โอเคอยู่เนาะ นี่หลักขึ้นลงลง เอ่อเราอยากจะใส่เพลงใช่ไหม อ่า เราอยากจะใส่เพลงก็ตกลงกับที่เพลงนะเนาะ
เราในฐานะลูกค้าค่ะ เราเดินไปเซเว่น
เพลงมันจะอยู่
นะคะ เราไปซื้อนะคะยาสีฟันหรือแชมพูหนึ่งหลอดค่ะทุกคน
เลือก
มันตกหนึ่งร้อยบาทเต็มๆเลยนะคะ
เลือกเพลง
บวกต้นทุนบวกกำไรแล้วนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าจากผู้ผลิตจากผู้โรงงานจากที่โรงงานค่ะที่เขาผลิตนะคะแค่สี่สิบบาทเท่านั้นเอง
นี่เป็นนาที ตั้งเป็นนาทีเท่าไหร่
และทุกคนสงสัยไหมคะว่าหกสิบบาทค่ะ มันหายไปจากตรงไหนคะมันก็หายไปกับค่าปลีกค่าค่าส่งค่าโฆษณานะคะ หรือเรียกว่าห้างบริษัทนั่นเองนะคะทุกคนแต่วันนี้ค่ะ
มันอาจจะไม่ถึงแปดรูปนะฮะ
ทัสเซตมอนะคะจะทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตสินค้านะคะสต็อกสินค้า
มันอาจจะถึงจากประมาณ
เปิดสาขานะคะทำบัญชีทำเรื่อง
เจ็ด รูป
ที่ยากๆที่เราไม่อยากจะทำใช่ไหมคะแต่ว่าทัสเซตมอนะคะจะไม่ทำอย่างเดียวค่ะทุกคนเนาะเขาจะไปเอาสินค้าที่เขาผลิตเนี่ยไม่ไปวางที่เซเว่นตามห้างตามโลตัสเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยมาทำการตลาดนะคะในห้างต่างๆแทนค่ะทุกคนแล้วก็เรารับส่วนแบ่งของ
หรือว่าหกรูปประมาณนี้ หก หกใบเนาะ เนี่ยเพราะว่าเขาให้เลือกมา มันน่าจะเป็นในตรงนี้นะฮะ สาม เอส
หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นของเรานะคะตามสัดส่วนของแผนการตลาดช่วงท้ายนะคะ
ค่อยรู้นะฮะว่ามันดูจบไหม
อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังให้จบเลยนะคะเนาะแล้ววันนี้ค่ะ
ก็มีหลายรูปแบบนะฮะแล้วก็น่าดูอยู่เนาะ
ปัจจุบันนะคะเครือข่าย ธุรกิจเครือข่ายบ้านเรามีเยอะไหมคะทุกคน
เราต้องใส่ตรงนี้สิ เลี้ยวไหม
เยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ทำไมวันนี้ดาวถึงเลือกซัสเซนมอนะคะเพราะว่าซัสเซนมอนะคะมีสามต้องมีสามปัจจัยนั่นเองนะคะ ต้องที่หนึ่งนะคะ ต้องมีความรู้นะคะผู้ก่อตั้งต้องมีความรู้มีประสบการณ์นะคะแล้วก็มาบริหารงานเองนะคะ
เราจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ข้างล่างก็ได้นะฮะ เลื่อนเลื่อนดู
ที่ชื่อว่านายแพทย์กิตติเกียรติกำนันนะคะ ท่านก็เป็นคุณหมอนะคะ ซึ่งเป็นคนไทยคน เอ อี ซี หลาย ๆ ประเทศเลยนะคะ ให้นับความเชื่อถือในอาชีพของหมอนะคะ
แบบนี้ไหม
ทุกคนเนาะ เวลาเราไม่สบายเราไปหาใครคะ
อ่า
เราก็ต้องไปหาคุณหมอใช่ไหมคะทุกคนเนาะแต่วันนี้ค่ะ คุณหมอนะคะยังทำให้เราเนี่ยมั่นใจในเรื่องของสินค้า
อ่า
เพราะว่าท่านเนี่ยมีประสบการณ์ด้านทำธุรกิจมามากกว่า สิบหก ปีเลยนะคะ แล้วก็ประสบการณ์แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะที่รับรายได้
ตรงนี้ก็ คงจะมีเออเราเราเราจะลองลอง ลองขอบนี่สิ
หนึ่งกับสามล้านบาทต่อเดือนเลยนะคะแล้วก็
เราลองใส่ดูสักขอบหนึ่งเนาะ
ยังมาเป็นเจ้าของนะคะ แล้วก็มาบริหารงานแล้วก็มาสอนงานให้กับพวกเราเองอีกด้วยนะคะทุกคนเนาะแต่ถ้าวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จค่ะ
อ่า อันนี้น่าจะดูดีกว่ามั้ง
เราก็นำพาตัวเองมาเรียนรู้กับคุณหมอได้นะคะทุกคนเนาะ
สำหรับ คนอื่นเขา
แต่ว่าท่านเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะคะท่านก็มากับเพื่อนรักของท่านนะคะที่ชื่อว่า ซี อี โอ นพกิจนิธิเลิศวิจิตรนะคะท่านก็เป็นนักบริหารนะคะนักพัฒนานะคะและแล้วก็นักวางแผนกลยุทธ์นะคะทุกคนเนาะพัฒนาคนที่นี่ จึงมีโรงเรียนนะคะสอนที่ชื่อว่า เอส แอล เอ นะคะสำหรับใครที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนหรือเคยทำมาแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะเราก็นำพาตัวเองนะคะมาเรียนรู้กับบริษัท
นี่นะฮะ
เอส แอล ระบบ เอส แอล เอ ได้นะคะทุกคนเนาะเพราะว่าท่านเนี่ยก็เคยบริหารบริษัทเอลวอนนะคะจนโด่งดังมากๆเลยนะคะในช่วงนั้นนะคะแล้วก็ได้ได้รับเงินนะคะด้วยนะคะเหรียญทอง
คงจะมีเท่านี้นะครับ เพราะว่า เอานำไปใช้ดูนะฮะเพื่อนๆบอกเพื่อนๆหนุ่มๆสาวๆเขาใครชอบแต่งรูป
ร้อนเลยทีเดียวนะคะ ก็ ได้รับ รางวัลนะคะ
ใครชอบเอ่ออะไรก็
อ่าความสำเร็จ
ลองลองทำตามนะฮะ มันไม่ยากเนาะ
รางวัลมาเลยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะสินค้าหลากหลายค่ะหลากหลายเลยนะคะที่สินค้าของเรา นะคะทุกคนเนาะถ้าไม่มีการสินค้าดีเราก็ทำไม่ได้นะคะทุกคนเนาะวันนี้ เรานะคะมีโรงงานที่เราพัฒนานะคะสินค้าเดี๋ยวนี้หลากหลายมากๆเลยนะคะสามารถจะรับรองกลุ่มเป้าหมายนะคะหลากหลายเลยนะคะทุกคนเพราะว่าที่นี่
เนี่ยนะฮะ เลือกดูได้มีให้เยอะมากนะฮะ
บริษัทได้แผนขยายนะคะไปทุกพื้นที่เลยนะคะไม่ว่าในประเทศหรือนอกประเทศนะคะตอนนี้ก็ที่สปปลาวบ้านเรา
ก็ขอสวัสดีครับทุกคนนะ
นะคะก็มีแล้วสามสาขานะคะเพราะว่า
ผมก็จะมีเพียงเท่านี้
เพื่ออะไรรู้ไหมคะเพื่อให้เราเนี่ยสะดวกในการซื้อทำให้เราเนี่ยสะดวกในการทำ